สวัสดีครับเพื่อนกันทุกช่อง Learn Life กันนะครับผม สำหรับการเดินทางในวันนี้นะครับ เราอยู่กันที่แยกตึกชัยนะครับ ด้านขวาของผมนะครับ เป็นโรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ เป็นตึกนะครับพระเทพนะครับ เรากำลังจะเดินทางไปยังอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ เพื่อจะไปห้างเซ็นเตอร์วันนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่แยกตึกชัยนะครับ เดี๋ยวเราจะขับตรงกันไปก่อนนะครับ พอดีนะครับตรง บริเวณสวนสันติภาพนะครับ ตรงถนนราชวิถีนะครับ ตรงนั้นนะครับ เอ่อ เราไม่สามารถกลับรถได้นะครับ เราก็เลยจะวิ่งเข้าตรงแถวแถวเส้น พญาไทนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปกลับ ไปกลับไม่ไม่ใช่กลับครับ ไปไปเข้าซอยเอานะครับ เดี๋ยวผมจะพาวิ่งเข้าไปเอ่อเข้าเซ็นเตอร์วันอีกประตูครับ เซ็นเตอร์วันเขาเข้าได้สองทางนะครับ ก็คือด้านที่เป็น ซอยรางน้ำนะครับ ตรงแถว King Power ครับ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็คือตรงแถวถนนราชวิถีตรงฝั่ง ที่มาจาก ประตูน้ำครับ ตรงใกล้ๆกับสวนสันติภาพ ตรงนั้นก็จะเข้าตรง ซอยเก้านะครับ ก็คือจะเป็นราชวิถีซอยเก้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะจะเป็นซอยที่อยู่ต้นๆเดี๋ยว ถ้าไงถ้าเกิดวันหลังผมผ่านมาเส้นนั้นผมจะชี้ให้เห็นอีกทีหนึ่งก็แล้วกัน แต่ตอนนี้นะครับเราจะไป อนุสาวรีย์ชัยนะครับ ไป เซ็นเตอร์วันนะครับ ฝั่งที่เป็นซอยรางน้ำนะครับ เดี๋ยวพาไปกันนะครับ ขณะนี้นะครับเราขับเลยแยกตึกชัยมาแล้วนะครับ ด้านซ้ายของผมนะครับก็เป็นโรงพยาบาลพระมงกุฎนะครับ ด้านขวาของผมนะครับที่กำลังจะถึงต่อไปก็จะเป็นตึก คณะสาธารณสุขนะครับ ก็ตอนนี้ข้างหน้าของเรานะครับก็จะเป็น อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ เดี๋ยวเราจะไป เข้าวงเวียนที่อนุสาวรีย์ชัยนะครับ แล้วก็ออกไปทางด้านเส้นที่จะไปถนนพญาไทนะครับ แล้วก็ไป เข้า เซ็นเตอร์วันนะครับ ทางด้าน ซอยรางน้ำนะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าอนุสาวรีย์ชัยกันก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่บนวงเวียนอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ ด้านทางออกซ้ายมือผมที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้ครับ เราจะไปทางด้านเส้นสะพานควายได้นะครับ ส่วนทางออกข้างหน้าผมตรงนี้นะครับที่ รถสีขาวๆกำลังจะวิ่งเข้าไปนะครับ เราจะไปวิ่งเส้นวิภานะครับ ซึ่งเซ็นเตอร์วันจะอยู่ทางด้านเส้นรถสีขาวๆที่ออกไปเมื่อสักครู่ครับ แต่พอดีตรงนั้นนะครับเรากลับรถไม่ได้ครับ เราก็เลยต้องกลับย้อนกลับเข้าไปที่เส้นที่เป็นพญาไทนะครับ เดี๋ยวเราเลย ไฟแดงนี้ไปก่อนนะครับ ให้เราละครับขับออกจากวงเวียนณตรงจุดจุดนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะวิ่งเข้าไปเส้นที่ไปไปพญาไทกันนะครับ แล้วก็วนเข้าไปนะครับ ก็จะมาออกตรงแถวแถวเซนจูรี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเลิกขับเลยไปเข้าตรงซอยรางน้ำที่เป็นเอ่อ King Power นะครับ เดี๋ยว ข้างหน้านะครับ เดี๋ยวเอ่อผมจะชี้ให้ดูอีกทีนึงนะครับ พอไปใกล้ๆกันนะครับ พอเราขับเลยตรงทางออก บี ที เอส มานะครับ พอเราเห็นสะพานลอยตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราชิดซ้ายไปนะครับ ซอยข้างหน้าเรานะครับ เป็นซอยรางน้ำกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายกันตรงนี้ครับ ขับเข้าไปประมาณสัก เอ่อไม่น่าจะเกิน สองร้อยถึงสามร้อย เมตรนะครับ ซอยจะอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ ไม่แน่ใจว่าชื่อซอยว่าอะไรเนี่ยครับ เดี๋ยวจำชื่อจะซอยไม่ได้อย่าอ่านเอาครับ <laughs> เพราะ ทุกทีผมก็อาศัยใช้อ่านเอาเหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวซอยข้างหน้าเนี่ยครับขับไปอีกครับ เลยไปอีกนิดหนึ่งจะอยู่ประมาณ เนี่ยครับ ซอยน้ำเงินน้ำเงินข้างหน้าตรงนั้นนะครับ ป้ายฟ้าๆครับ น่าจะเป็นซอยนี้ ถ้าผมจำไม่ผิด นะครับ เดี๋ยวนะครับ ซอยตรงนี้นะครับ ดูชื่อซอยนะครับ นะครับ แล้วก็เข้าไปนะครับ แล้วก็จะเห็น ทางเข้าของ center one นะครับ อยู่ทางด้านซ้ายครับ เข้าไปประมาณสักประมาณครึ่งซอยได้นะ ก็เดี๋ยวจะเห็นป้ายที่จอดรถ center one ชัดเจนมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราดูกันนะครับ สำหรับชื่อซอยนี้ครับ ชื่อซอยวัฒนโยธินนะครับ ผมไปกอภาพดูมาให้เหมือนกันนะครับจำชื่อได้ไม่ค่อยชัดเจนเหมือนกัน แต่ว่าคุ้นๆว่าอะไรโยธินโยธินเนี่ย ก็จำได้อยู่ว่าเข้าไปประมาณกลางๆซอยนะครับ เนี่ยครับ center one จะอยู่ทางด้านซ้ายมือเรา ครับ รู้สึกจะมีป้ายอยู่ชัดเจนนะครับ ว่าเป็นที่จอดรถ center one นะครับ ขับไปสักครู่หนึ่งครับ ถ้าเราอยู่ในท้องถนนเราจะเห็นชัดเจนกว่านี้นะครับนี่ครับที่จอดรถ center one ครับเลี้ยวซ้ายเข้าไปครับ ก็รับบัตรนะครับ ก็สำหรับมอเตอร์ไซค์นะครับ เข้ามาจอดได้ด้วยนะครับ ก็มีทั้งรถยนต์แล้วก็มอเตอร์ไซค์ครับ ก็สำหรับมอเตอร์ไซค์นี่ก็จอด ได้ฟรีหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็สำหรับคนที่จะมาซื้อของแบบ ด่วนๆแล้วก็ออกไปเลยครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้นะครับก็เข้าไปบนจอดรถนะครับ แล้วก็ เอ่อรับบัตรแล้วก็เข้าไปบนจอดรถได้เลยนะครับผมพอดีติดรถคาร์บกี้สวนออกมาก็เลยเข้าไม่ได้นะครับ ก็ถึงแล้วนะครับที่จอดรถเซ็นเตอร์วันนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปเดินตรงจุดที่เป็น ลิฟต์นะครับ เพื่อที่จะได้ขึ้นไปได้อย่างรวดเร็วกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าทางด้านอีก ด้านหน้าตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราพาเข้าไป อ่าถึงแล้วนะครับ จุดที่เป็นลิฟต์นะครับ เราสามารถขึ้นลิฟต์นะครับ แล้วก็ไป ถึงตรงชั้นต่างๆ ตามที่เราต้องการได้เลยกันเลยนะครับ สำหรับชั้นที่มีการขายอาหารเยอะๆก็น่าจะเป็นชั้นที่สามนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมก็มาหาอาหารกินที่เซ็นเตอร์วันนี้เหมือนกันนะครับ ก็วันนี้ก็พาเพื่อนๆนะครับสับขับรถนะครับ มาเซ็นเตอร์วันนะครับ มาหาอาหารกินที่เซ็นเตอร์วันนะครับ แล้วก็พามาดูว่าเซ็นเตอร์วันเนี่ยเข้ามาทางไหนได้บ้างนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ผมขอบคุณมากครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ